ครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนาข้าวหอมมะลินะครับ พื้นที่ สิบ ไร่นะครับ อายุข้าว ยี่สิบเจ็ด วันครับพี่น้อง ที่พี่น้องเห็นอยู่หนาๆนี่ก็คือ เป็น ข้าวที่เฮาหว่านไว้เพื่อที่จะเอาไว้ทาสามนะพี่น้อง เอาไว้ทาสาม เพราะว่ามีพื้นที่บางส่วนที่มันข้าวบ่เกิดพี่น้อง นะครับ ข้าวบ่เกิดเราก็เลยต้อง นะครับหว่านไว้ ปักดำหม่องที่มัน บ่เกิดครับพี่น้อง ตอนนี้ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อายุ ยี่สิบเจ็ด วันครับพี่น้อง อันนี้คือ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยได้พี่น้องนะครับนี่นะครับ สั่งปุ๋ย เพิ่นไว้แล้วนะครับ เป็นสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับพี่น้อง ราคาที่ เพิ่นแจ้งมาราคา เก้าร้อยสิบ บาทครับพี่น้องนะครับ สั่งไว้ห้าถุงพี่น้อง สั่งไว้ ห้าถุงนะครับ ใส่ ทั้งหมดสองแปลงพี่น้อง แปลงนี้พื้นที่ สิบ ไร่ข้าวหอมมะลินะครับ อีก แปลงหนึ่งพื้นที่ แปด ไร่เป็นข้าวเหนียวกขหกครับพี่น้อง นะครับ แปลงนี้ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า อายุ ยี่สิบเจ็ด วันครับพี่น้องนะครับนี่พี่น้องนะครับนี่ ฝนตกเมื่อคืนนะพี่น้องนะครับ ฝนตก เมื่อคืนวันที่หนึ่งครับ มื้อวานนี่เป็นวัน อาสาฬหบูชานะพี่น้องเนาะนะครับ วันอาสาฬหบูชานะครับ วัน มีความสำคัญทางพุทธศาสนา นะครับ สิบห้าค่ำเดือนแปดนะพี่น้องนะครับ สิบห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันที่พุทธเจ้าท่าน นะครับ แสดงนะครับ แสดง แสดงธรรมนะครับพี่น้อง แล้วก็ มีองค์นะครับ องค์ประกอบนะครับ คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะครับพี่น้อง วันเพ็ญเดือนแปดนะครับ คือ สิบห้าค่ำเดือนแปดนะครับ วันสำคัญทางพุทธศาสนา นะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เนี่ยพี่น้อง วันสำคัญทางศาสนาพุทธก็จะเริ่มจาก สิบห้าค่ำ เดือนแปดเนี่ยพี่น้อง แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น เป็น นะครับ สิบห้าค่ำเดือนสามนะครับพี่น้อง แล้วก็สิบห้าค่ำเดือนหกนะครับพี่น้อง จุดเริ่มต้น ของศาสนาพุทธนะที่ครบองค์องค์ ประกอบนะครับ สามส่วนก็คือพุทธธรรมพระสงฆ์ก็เริ่มจากนี่นะพี่น้อง วันอาสาฬหบูชา วันเพ็ญ นะครับ เดือนแปดเนี่ยนะพี่น้องนะครับ ในสมัยพุทธกาล นะครับ มื้อนี้เป็นวันเข้าพรรษา อ่า เป็น อ่า วัดปฏิบัตินะครับ ของพระสงฆ์พี่น้องมื้อนี้นะครับ เพิ่นสิลงอุโบสถ เป็นพิธี เป็นพิธีกรรมนะครับ ทาง ทางพระสงฆ์แล้วนะพี่น้อง มื้อนี้วันเข้าพรรษานะครับ พี่น้อง วันที่สอง สิงหาคมนะครับ สองห้าหกหกครับพี่น้องนะครับ เมื่อวานนี้น้ำยังบ่ค่อยมีเลยพี่น้องนะครับนี่นะครับน้ำยังบ่ค่อยมีเลยนะครับ ฝนตกเมื่อคืนเนี่ยพี่น้องเนี่ยครับนี่นะครับฝนตกเมื่อคืนนี่ น้ำเต็มไร่เต็มนาเลยพี่น้องนะครับนี่นะครับ ตอนแรกว่าจะตั้งใจว่าจะเอาเครื่องมาดึงน้ำพี่น้องเอ้ยนี่นะครับนี่ นะครับก็เลยโอ้ดีหลายพี่น้องเอ้ยคาดการณ์เอาไว้ว่า นะครับ ให้ฝนตกชุดนี้แล้วเสียปุ๋ยมาใส่หน่อยพี่น้องนะครับนี่ นะครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้องโอ้ จะมี ฝนตก ต่อเนื่องกันฮอดวันที่สามท่านพี่น้องเพิ่นว่านะครับ มื้อนี้วันที่สองแล้วก็มื้ออื่นอีกมื้อนึงพี่น้องนะครับ นะครับเขต ตำบลบ้านหันอำเภอเกษตรสมบูรณ์นี่นะครับที่จากที่จากเบิ้งแอปพลิเคชัน แสดงไอ้ สภาพอากาศเนี่ยนะครับจะมีฝนตก นะครับตั้งแต่ช่วงบ่ายนะพี่น้องไปฮอดเช้ามื้ออื่นพี่น้องนะครับนี่นะครับ นะครับพี่น้องว่าที่เอาปุ๋ยมาใส่ก็โอ้ นะครับที่ได้เปล่งน้ำออกมาเนาะพี่น้องนี่แต่เบิ่งฝนมันก็พี่น้องให้ฝนมันเบิดกันพี่น้องนะครับถ้าน้ำมันหลาย นะครับปุ๋ยก็จะเจือจางนะพี่น้องเฮาก็เลย การใส่ปุ๋ยสำคัญเด้พี่น้องนะครับใส่ธาตุ อาหารลงในแปลงนา นะครับถ้าเกิด น้ำมันหลายโพดเนี่ยปุ๋ยมันก็เจือจางได้พี่น้องนะครับนะครับพืชจะได้กิน นะครับเขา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 จะได้กิน ปุ๋ยมันก็สิเจือจางน้ำพี่น้องนะครับนี่นะครับ ตอนแรกว่าจะใส่ปุ๋ยยูเรียหกศูนย์ศูนย์พี่น้องที่นี่เฮาเบิ่งจากเขาจากนาเฮาแล้วนี่ นะครับมันสภาพนาสภาพเขาเฮามันเป็นนาลุ่มแล้วก็ดินดีพี่น้องเขามันงามอยู่แล้วพี่น้องเนี่ย ยิ่งเฮาไปเติมยูเรียลงไปอีกเนี่ยนะครับโอ้เขามันสิอัวพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับ เขาเขามันสิงามโพดมันสิอัว นะครับสิอัวนะครับใบมันสิตกนะพี่น้องพี่น้องหลายคนที่ เพิ่นเน้นใส่ ยูเรียนี่นะครับ นะครับใบ ใบมันสิอัวพี่น้องนะครับมันสิงามโพดนะพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้น เบิ่งจากสภาพแล้วนี่ก็เลยจะใช้ ปุ๋ยสูตร นะครับสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะพี่น้องนะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับ นะครับเป็นไนโตรเจนสิบหก ส่วนครับพี่น้องแล้วก็ ฟอสฟอรัสอีกยี่สิบส่วนนะครับ นะครับส่วนโพแทสเซียมนั้น บ่มีพี่น้องนะครับสูตรนี้นะครับพี่น้องเพราะว่าข้าวอายุ หนึ่งเดือนเนี่ยพี่น้องนะครับการเจริญเติบโตเขานี่ก็คือรากพี่น้องนะครับราก นะครับราก รากก็คือฟอสฟอรัสนี่พี่น้องนะครับรากนะครับลำต้นใบก็เป็นในไนโตรเจน ก็คือตัว เอ็น นะพี่น้องนะครับนี่นะครับ นี่คือวัชพืชในแปลงนาถ้าเกิดเขาเจอเขาก็หยิบออกพี่น้องครับนี่ หยิบออกครับเดินไปเดินมา เนี่ยก่อนที่มันที่ ยาวเฟื่อยลงนาเขา นะครับพี่น้องนี่นะครับ วัชพืชในแปลงนา เนี่ยครับพี่น้องเนี่ยจะพืชในแปลงนะถ้าเกิดเจอก็หยิบพี่น้อง ย่างมาก็หยิบแน่ แต่ก็เบิดเองพี่น้องนี่นะครับ นะครับตัดหญ้ามันก็บ่แล้ว เดินออกกำลังกายน้ำพี่น้องนะครับนี่ เดินออกกำลังกายชมแปลงนา นี่คือต้น นะครับเนี่ยวัชพืชที่มันเกิดจากการปั้นนาแล้วมันบ่ออกพี่น้องโอ้นี่ครับหากแน่นพี่น้องต้นนี้ โอ้ ครับ นี่พี่น้องเนี่ย ถ้ามีเสียมก็ดีครับเนี่ยมีเสียม นี่พี่น้อง วัชพืชในแปลงนา เนี่ยพี่น้องโอ้ เราตัดหญ้าแล้วมันก็เหลือเนี่ยพี่น้องต้น นี่เป็น หญ้าขนพี่น้องหญ้าขน หญ้าขนหญ้าขน เพราะว่าเราออกช่วงนี้เราออกได้ที่พี่น้อง ถ้ามันก่อใหญ่แล้วนี่โอ้ต้องเอาเสียมอย่างเดียวนะครับ นี่พี่น้องออก นี่ครับนี่เอาออก ออกกำลังกายพี่น้องอย่าคิดว่าเรามาทำงาน เรามาออกกำลังกายเดินสูดอากาศ บริสุทธิ์อยู่บ้านก็โอ้ นะครับ อยู่บ้านตรงมันจะคำ นี่พี่น้อง อืม ออกทีละน้อยหมดแล้วพี่น้อง เนี่ย เกษตรต้องใจรักที่พี่น้องเกษตรเนี่ย ต้องมีความใจรัก นะครับ พี่น้อง เดินตรวจแปลงนาพี่น้องเนี่ยโอ้นะครับนี่นะครับ เมื่อคืนนี่ ฝนตกคืนเดียวพี่น้องน้ำเต็มไร่เต็มนาเลย นะครับ พี่น้อง หญ้าหญ้าขน เนี่ย เนี่ยโดนตรวจแปลงนาพี่น้องนะครับ นาแปลงซ้ายมือนะครับพื้นที่ห้าไร่พี่น้องขวามือกับห้าไร่นะครับ ห้าไร่ นะครับรวมแปลงนี่ก็คือสิบไร่พี่น้องนะครับสิบไร่แบ่งออกเป็น สองไร่นะครับไร่ละห้าไร่ นะครับสำหรับ นะครับการทำงานนะครับ สะดวกพี่น้องเฮ็ดเป็นไร่ใหญ่นะครับ ปัญหาของแปลงนี้ที่เคยว่าพี่น้องฟังพี่น้องมันเป็นไร่ ให้เขื่อนให้สูงรถไถมาดันปรับ สองสามรอบแล้วยังมาแล้วพี่น้องนี่นะครับ รอบแรกเฮ็ดสมัยก่อนพุ่นก็สูง รอบที่สองก็ยังสูงอยู่รอบที่สาม ยังค่อยลงมาสภาพที่เห็นก็ยังน้ำยังมาฮอดคือเก่าพี่น้อง ต้องดันน้ำขึ้นไปนะครับยังสูง ก็สิฮอดแต่คิดว่าแรงนี่แหละพี่น้อง ที่ปรับให้มันได้ระดับพี่น้องให้แบบสูบน้ำมาแล้วน้ำมันฮอด ฮอดส่วนท้ายเลยพี่น้อง อันนี้มันมาเฉพาะ ร่องน้ำเลยพี่น้องเนี่ยร่องน้ำฮอดอยู่นะครับ นะครับร่องน้ำฮอดอยู่ นะพี่น้องหญ้า หญ้าขนมันเหลือจากการตัด กินลง ลงนาเฮา พี่น้อง เดี๋ยวเราก็จัดการ นี่พี่น้องหญ้าขน นะครับนี่ หญ้าหญ้าขน ตัดหญ้าแล้วมันกระเด็น ตกลงไป พี่น้องหญ้าขนเอาออก อย่าคิดว่าทำงานพี่น้องเอามาพักผ่อน ทำไปเรื่อยๆนะครับนี่นะครับ นะครับนี่ นี่ครับ เดินดูแปลงนาพี่น้องนี่นะครับ นะพี่น้อง อ่า แปลงซ้ายมือนี่ นะครับให้เพิ่นมาปรับสี่ชั่วโมงพี่น้องมันก็จะมีสูงอยู่ บริเวณท้ายแปลงนา ปรับสี่ชั่วโมงนะครับรถไถนิวฮอลแลนด์ นะครับสี่ชั่วโมงกับสี่พันบาทชั่วโมงละพันพี่น้องได้แล้วพี่น้องทางซ้ายมือได้แล้ว นะครับแต่ว่าทางขวามือนี่ยังสูงอยู่พี่น้องนี่ ปกติแล้วน้ำมันต้องฮอดพี่ได้ไหมพี่น้องนี่ต้องไล่ลงอีกพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแรงนี่พี่น้องจัดการนี่เรียบร้อยครับนี่ มันเป็นหนองพี่น้องนี่ตรงกลางเห็นไหมครับเนี่ย นั่นที่บริเวณน้ำขังอยู่คือมันเป็นหนองมันต่ำพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเอารถมาปรับช่วงฤดูแล้งพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องมาเบิ้งนี่ แปลงทางซ้ายมือแปลงนี้ได้แล้วพี่น้องระดับได้แล้วพี่น้องแปลงนี้นะครับ อันนี้นะพี่น้องเฮานี่ดำนี่พี่น้องนี่ นะแปลงนี่ นะครับ เป็นนาดำพี่น้องนี่ นาดำ พื้นที่น่าจะประมาณห้าไร่พี่น้องนี่นะครับนี่ห้าไร่ นะครับเพิ่นก็ ใช้วิธีดำเอามันจังค่อยสิ แล้วนี่พี่น้องนะครับ ของเฮานี่ นะครับนาหวานน้ำต้มพี่น้องนะครับ มันมีอีกแบบหนึ่งก็คือ หว่านแห้งไงพี่น้องหว่านแห้ง ก็คือเอารถไถมาไถ นะครับผ่านเจ็ดก้อนพี่น้องพลิก หน้าดินขึ้นตากแห้งก่อน เสร็จแล้วก็ ทิ้งไว้ให้ดินมันแห้งสักอาทิตย์หนึ่งพี่น้องแล้วก็ มาทำการตีดินแล้วก็หว่านข้าว ปั่นกบพี่น้องนะครับ แต่ข้อเสียของเขาก็คือนี่นะพี่น้องหว่านหว่านแห้งก็คือ มันต้องอาศัย ความชื้นนะพี่น้อง ความชื้นจากฝนนี่นะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องก็ต้องสูบน้ำหาด นะครับมันจังค่อยสิ เกิดพี่น้องนี่เห็นป่ะพี่น้อง ของเฮานี่นาหว่านน้ำต้ม ก็คือต้องเอาข้าวไปไปแช่น้ำจนข้าวงอกแล้วพี่น้องจนข้าวเปอร์เซ็นต์การงอกนะพี่น้องนะนะครับการงอกต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เฮาก็ นะครับรถไถนาก็ต้องปั่นนะรอบที่หนึ่งรอบรอบที่สองแล้วก็ ทำการ มอบนาก็คือ นะครับ ใช้ไม้ติด ท้ายรถไถเลยพี่น้องนะครับกวาดคาดให้ ที่น้ำมันเสมอแล้วก็เป้งน้ำแล้วก็จะค่อยหว่าน นะครับเพราะฉะนั้นความแน่นอน ของนาหว่านน้ำตมก็เลยสิดีกว่านา นะครับหว่านแห้งพี่น้องนี่นี่แต่ว่าแน่นอนสุดคือนาดำนี่แหละพี่น้อง นาดำก็คือหว่าน หว่านกล้าไว้ประมาณ นะครับยี่สิบวันนะพี่น้อง ยี่สิบวันแล้วก็ถอนกล้ามาปักดำพี่น้องนะครับปักดำ นะครับอันนี้ก็สะดวกดีครับพี่น้องนี่ดีแต่ว่าก็ต้องใช้แรงงาน ต้องใช้แรงงานมื้อละสามร้อยพี่น้องนะครับนาไร่หนึ่งเนี่ยนะครับ ใส่คนดำเนี่ยประมาณ นะครับผมให้ย่างมาเอาดีๆแล้วนี่ก็สี่คนพี่น้องนะผมว่าพอดีแต่ว่าบางคนก็ว่ามันหน่อยโพดเอาสักหาคนนี่ นะครับก็สิแล้วไว้แต่ผมว่าสี่คนพอดีพี่น้องนาหนึ่งไร่ครับ สี่คนนะครับบ่หนักเกินไปพี่น้อง ถ้าดำเก่งๆนี่สามคนก็พอพี่น้องนะครับ ดำเก่งๆเนี่ยเอาสามคนพอพี่น้องนะครับสามคนพอ นะครับนี่พี่น้องระยะห่างของลำต้นกล้า ของนาดำเนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งดูครับเนี่ยนะครับ ระยะห่างอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่พี่น้องนะครับนี่เอ้าคืบหนึ่ง หนึ่งคืบ สองคืบพี่น้อง นะครับก็เกือบสามสิบเซนเลยพี่น้องนี่นะครับนี่ นะครับเกือบไม้เกือบไม้บรรทัดหนึ่งเลยพี่น้องสามสิบเซนหนึ่งหนึ่งฟุตเลยพี่น้องนี่ นะครับถือว่าดำระยะดำห่างอยู่พี่น้องนี่นะครับบางคน มักดำที ก็แล้วจะเจ้าภาพเพิ่นนะพี่น้องนะครับเรื่องดำนานี่ต้องแล้วแต่เจ้าภาพ นะครับที่ผมเบิ่งเนี่ยนะแปลงนี่คือเพิ่นก็ดำ ดำพอดีอยู่พี่น้องอ่ะนะครับดำพอดีดอกดำฟุตหนึ่งพี่น้องแต่บางคนก็จะว่าดำจังซี่นะคือดำห่างพี่น้องนี่นะครับสามสิบเซน ระยะห่าง ระยะห่างของลำต้นนี่พี่น้องนี่นะเห็นไหมพี่น้องนี่ครับนี่ นะครับ ผมได้ไปดูพี่น้องสองคืบพี่น้องเห็นไหมนี่สองคืบหนึ่งคืบ สองคืบพี่น้องเนาะ คืบหนึ่งมันจากเซนพี่น้องสิบห้าเซนเนาะ นะพี่น้องเดี๋ยวคือข้าว นะครับข้าวที่ทำนาดำนี่ นะครับ การแตกกอของต้นข้าวเนี่ยพี่น้องนะครับต้นข้าวนะหนึ่งเมล็ดเนี่ยพี่น้องมันได้ถึงสิบรวงเลยพี่น้อง แตกได้ สิบกอนะไอ้ข้าวข้าวหนึ่งเมล็ดเนี่ยก็เรียกว่าข้าวข้าวหนึ่งกอนะพี่น้องนะมันจะออกรวงได้สิบรวงคุณได้พี่น้องนะครับถ้าเกิดสมบูรณ์พี่น้องนะครับสมบูรณ์สิบรวง นะครับแต่ว่าพอเป็นข้าวนาหว่านน้ำตมเนี่ยมันต้องหว่านพอดีพี่น้อง หว่าน ถ้าเป็นเข่านะครับพี่น้องเข่าที่ที่นำมาหว่านนะครับ ใช้อัตราเรทที่สิบกิโลกรัมต่อไร่พอดีพี่น้องนะครับถ้าเกิด บางคนหว่านหนาครับพี่น้องเอ้ย เหลียวไปเนี่ยเห็นแต่ต้นเข่ามันก็เกินไปพี่น้องนะครับผมว่า ใช้เรทที่ สิบกิโลกรัมต่อไร่สำหรับหว่านข้าวนาปีเนี่ยพอดีพี่น้องนะครับนาแปลงนี้ หว่านข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าพี่น้องใส่พันธุ์ข้าวปลูก นะครับซื้อมาจากสหกรณ์การเกษตรเกษตรสมบูรณ์พี่น้อง ถุงละเจ็ดร้อยยี่สิบบาทเนี่ยนะครับถุงนึงก็หนัก นะครับยี่สิบห้ากิโลกรัมนะพี่น้องใส่หกถุงก็ร้อยห้าสิบกิโลกรัม ก็ถือว่าหนาอยู่พี่น้องนะครับหนาอยู่ นะครับใช้สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ นะครับสำหรับพี่น้องที่มั่นใจว่าเขาปลูกเจ้าของนี่ นะครับตากแห้งดีเกิดดีแน่นอนนะครับ ผมว่าใช้ สิบกิโลกรัมต่อไร่พอดีพี่น้องนะครับเนี่ย เมื่อวานนี่มุมีน้ำเลยพี่น้องแห้งจะแด้นะพี่น้องมื้อนี้มึงดูพี่น้องเนี่ย ฝนที่ตกมาอีกคืนนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า นะครับจะมีฝน นะครับตก นะครับช่วงบ่ายมื้อนี้ นะครับไปจังฮอดเช้ามื้ออื่นนะพี่น้องนะครับ ถ้าเบิ่งดูว่าจะเติมน้ำลงให้เนี่ยนะเขาได้หลายไหนพี่น้องครับเนี่ยนะครับมุงนี้มันสูงพี่น้องนะครับนี่สูงน้อยหนึ่ง นะครับน้ำมาฮอดพี่น้องอันนี้คือ น้ำฝนเมื่อคืนพี่น้องดันขึ้นมาครับพี่น้องนี่นะครับ นะครับดันขึ้นมา สงสัยจะต้องรีบมาใส่ปุ๋ยแล้วพี่น้องนะครับนี่ปุ๋ยฮาวานนะครับ เลยให้น้องมาเบิ่งแปลงนาตรวจแปลงนาพี่น้องนี่นะครับนี่คือข้าว หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับแปลงนี้ สิบไร่ครับพี่น้องอายุยี่สิบเจ็ดวันนะครับพี่น้องยี่สิบเจ็ดวัน นะครับ ใช้พันธุ์ข้าวปลูก นะครับ สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะพี่น้องครับนี่พี่น้องนี่นี่ เนี่ยหมูนี้มันต่ำอยู่พี่น้องนี่นะครับ เดี๋ยวไล่ปรับไหมนะพี่น้องนะครับนี่ เดี๋ยวไล่ปรับไหมนะครับ เนี่ยพี่น้องมาดูแปลง แปลงทางซ้ายมือนี่เป็นข้าวเหนียวพี่น้องนี่ครับนี่ เป็นข้าวเหนียวกกหกครับพี่น้องนะครับ นะครับพื้นที่ แปดไร่นะครับพี่น้องใช้ พันธุ์ข้าว สิบสองจุด สิบสอง กิโลสิบสองจุดห้ากิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องแปลงนี้นะครับเพราะว่า ผมเอาเขา พัน ปีที่แล้วพี่น้องมาสร้างน้ำหนักถุงละ ยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับผมเอามาวาน ห้าถุงพี่น้อง นะครับ ห้าถุงก็ นาแปดไร่ก็เนี่ยพี่น้องใช้พันธุ์ข้าวปลูก นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่พี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมนะครับ ตกแล้วก็ ตกประมาณสิบ สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่พี่น้องเนี่ยครับข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวกกหกครับพี่น้องนะครับเนี่ย ข้าวเหนียวกกหกนะครับ เนี่ยพี่น้องนาแปลงนี้เป็นนา ข้าวเหนียวกกหกพื้นที่แปดไร่ครับพี่น้องนะครับเนี่ยข้างถึง เจ็ดข้าวเจ้าหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า ข้างล่างนี่นะครับ วันข้าวเหนียวกกหกครับพี่น้องนะครับนาแปลงนี้ของพี่น้องเฮานี่อู้ อายุเดือนกว่าแล้วพี่น้องนะครับของเพิ่น อายุเดือนเดือนกว่าแล้วขนาดเพิ่นยังวันท่านได้ใส่ปุ๋ยได้พี่น้องนี่ข้าวเขียวตึ๊บเลยพี่น้องเพราะว่าดินเขาดี นะดินดีเป็นนาเป็นนาลุ่มพี่น้องเป็นนาลุ่ม ของเฮาเนี่ยอายุยี่สิบห้าวันของเพิ่นเนี่ยหนึ่งเดือนแล้วพี่น้องครับเนี่ย ต้องเอาปุ๋ยมาใส่แล้วพี่น้องเพราะว่ามันมันได้แล้วพี่น้องนี่นะครับ พี่น้องเนาะนี่นี่มาดูตรวจแปลงนาพี่น้องนะครับ มาตรวจแปลงนานะครับข้าวเหนียวกกหก นะครับพื้นที่ แปดไร่นะครับ ใช้พันธุ์ข้าว หนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมครับพี่น้องพี่น้องลองหารดูเอานะครับ เอา ร้อยยี่สิบห้าหารด้วยแปดพี่น้องนะครับแปดหนึ่งเป็นแปด มาประมาณสิบห้ากิโลกรัม ต่อไร่ได้พี่น้องนะครับนี่นะครับนา นาแปลงนี่ใช้ข้าวปลูก สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ข้างถึงกับไส้สิบห้ากันนะพี่น้อง นะครับสิบห้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับ ไม่ถึงวานเพื่อ ยันว่าเกิดพี่น้องน้อยหนึงนะครับ แต่ผมว่าทำนาปีนี่วานสิบ กิโลกรัมนี่พอดีพี่น้องคันเฮามั่นใจว่าเขาปลูกเฮา มันเกิดแน่นอนมันดีนะพี่น้องนะครับนี่นะครับ พาพี่น้องมาเดินดูแปลงซ้ายมือนี่นะครับของไอ้เพชรพี่น้องนี่ ไอ้เพชรก็ นะนะครับมีทั้งรถปั่นนาพี่น้องนะครับรถปั่นนา นะครับเฮ็ดนาอยู่หลายแปลงอยู่พี่น้องนะครับ นะครับ ทั้งพูนเป็นนาของนายเขียนพี่น้องใส่น้อนายเขียนไปหาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยนายเขียน หมอลำเขียนพี่น้องนี่นะครับ หมอลำเขียนเนี่ยมี เนี่ยพี่น้อง มีหญ้าขึ้นอยู่พี่น้องของของเฮานี่ขวามือบ่มีพี่น้องเอ้ยบ่มี นายเขียนเรา รอบแรกเพิ่นให้รถรถไถปั่นให้ว่าพี่น้อง รอบที่สองแล้วก็เอารถ รถน้อยคาดเนี่ย พี่น้อง เนี่ยของเฮาโอ้พี่น้อยต้องรีบมาใส่ปุ๋ยเลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่ละนะครับ เดี๋ยวปุ๋ยมาใส่ปุ๋ยมาใส่พอดีเลยพี่น้องเลยนี่นะครับ นะครับ ของเรา นะครับข้าวหอมมะลิอายุยี่สิบเจ็ดวันนะครับวันก่อน ข้าวเหนียวกหกสองมือพี่น้องข้าวเหนียวกหกกหกนี่ อายุยี่สิบห้าวันพี่น้องนี่ครับนี่นะครับยี่สิบห้าวัน นะครับ ยี่สิบห้าวัน พี่น้องมันตัดหญ้าแล้วมันก็กระเด็นลงไป นะครับหญ้าขน เนี่ย ใส่ปุ๋ยพอดีพี่น้องครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาปุ๋ยมาใส่ละ จะใช้สูตรสี่หกศูนย์ศูนย์พี่น้องนะครับเนี่ย สี่หกศูนย์ศูนย์นะครับ สี่หกศูนย์ศูนย์ โอ้น้ำดันครับพี่น้องเอ้ย น้ำเดี๋ยวนะครับน้ำดัน น้ำลงหน่อยนึงพี่น้องเดี๋ยวปั้นคูขึ้นจากหน่อยนะครับเอาน้ำไว้ใส่ปุ๋ย เนี่ยที่หลายคนได้พี่น้องนี่ว่าครับนี่ มองที่สูงกับพอดีแต่มองนี่ นี่พี่น้องต่ำพี่น้องนี่เห็นไหมครับนี่ เราเฮ็ดล้นไว้พี่น้องล้นไว้นี่นะครับล้นไว้ นะครับเฮ็ดน้ำล้นไว้ ส่วนไฮซ้ายมือนี่ก็มันเป็นไฮคุมพี่น้อง ต่ำแต่ว่าเฮ็ดระบบน้ำ ล้นมาเยอะพี่น้องถ้าเกิดน้ำมันไหลให้มันล้นลงไปข้างล่าง นะพี่น้องเห็นบ่ครับพี่น้องเนี่ย นะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ยังคิดในใจอยู่จะได้มาดึงน้ำบ่พี่น้องเอ้ยนะครับนี่ มามื้อนี้ นะครับ น้ำเต็มให้เต็มนาพี่น้องเอ้ยแล้วก็ฝนที่ตกอีกคืนนี้อีกพี่น้องเอ้ย เนี่ยสิบ่ได้เป้งน้ำออกน้อยเด้พี่น้องนี่ นะครับ ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยพี่น้อง สั่งปุ๋ยไปแล้วสั่งปุ๋ยสูตรสิบหกยี่สิบศูนย์พี่น้องนะครับ ราคาเก้าร้อยสิบบาทพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับ เนี่ยพี่น้องมาเจอเขากัน ออกหากพี่น้องนี่เห็นว่าถึงหน้าปั๊บมันออกหาก หญ้าขนพี่น้องนี่หญ้าขน นะครับหญ้าขน วัชพืช นะครับเนี่ย โอ้เหนียวพี่น้องเหนียวเหนียว นะครับเนี่ย พี่น้องเดินเดินตรวจแปลงนา นะครับ เช้าเช้าวันนี้วันที่สอง สิงหาคมสองห้า หกหกครับพี่น้องนะครับเป็น นะครับมื้อนี้วัน วันไอ้เข้าพรรษานะพี่น้องนี่มื้อนี้เป็นพิธีกรรมของทางด้าน พระสงฆ์พี่น้องมื้อนี้นะครับ ลงพระอุโบสถนะครับ ส่วนของ พุทธศาสนิกชนก็ถวายเทียนพรรษา นะครับเรียบร้อยเบิดแล้วก็นะพี่น้อง รออีกสามเดือน สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดพุ่นละพี่น้องนะครับ ออกพรรษานะครับออกพรรษาแล้วก็เป็นการ ทอดกฐินครับพี่น้องนะครับ ทอดกฐินมีระยะเวลา หนึ่งเดือนนะพี่น้องนะครับ นะครับก็คือหลังจาก หลังจากสิบห้าค่ำเดือนเดือนสิบเอ็ดนะพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปฮอดก่อน ก่อนเท่าไหร่พี่น้อง ก่อนสิบห้าค่ำเดือนเดือนสิบสองพี่น้องก่อนแล้วก็ทงอ่ะพี่น้องนะครับ นะครับช่วงนั้นเป็นช่วงทอดกฐินนะพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องมาดู นาข้าวนะครับ แปลงบนหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าแปลงล่าง ข้าวเหนียวกกหกครับพี่น้องนี่ครับนี่ นะครับน้ำเต็มให้เต็มนาพี่น้องนะครับ บางส่วนยังยังบ่เสมอเลยพี่น้องนี่เดี๋ยวปีหน้าไล่พี่น้อง เดี๋ยวเสริมคันมองนี่ขึ้นพี่น้องแล้วก็ปรับ ข้างล่างเป็นให้เดียวเลยพี่น้องกี่ขั้นตัดหญ้าพี่น้องนะครับ นะครับแล้วก็ไล่ดินเนี่ยมันเสมอกัน นะครับพี่น้อง พามาดูบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะพี่น้องเนาะนะครับนะ หมองนี่สูงพี่น้องนี่ไอ้หมองนี่ต่ำพี่น้องมีน้ำขัง แต่ว่าหมองพุ่นน่ะ สูงพี่น้องนะครับ เนี่ยครับพี่น้องสูง พี่น้องการบริหารจัดการน้ำ ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันพี่น้องเถิดเฮา รู้ว่าช่วงนี้จะมีฝนพายุเข้าเนี่ยเฮาก็ นะครับรอจะน้อยหนึ่งพี่น้องไม่ต้องรีบตกใจ นะครับ ข้าวอายุ หนึ่งเดือนนะพี่น้อง นะครับนะครับ การที่เฮาขังน้ำหลายโพดนี่ลำต้นมันก็จะอ่อนแอนะพี่น้อง เขายังบ่แข็งเพิ่นว่านะพี่น้องเกิดมีหอย มีปูจะพี่น้องกัดกินลำต้นก็เหมือนพี่น้องนะครับ เสียหายพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้น ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องขอบคุณครับ